วันนี้ด้าอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวค่ะ โอ้ อ่อมเครื่องในไก่จ้า แต่แซ่บบ่ค่ะ พอเจาะนี่ล่ะ กินสองคนแซ่บๆ ค่ะ อ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักชีลาวจ้า กำลังฮ้อนๆ เลย แซ่บจ้า บ่ได้เฮ็ดหลายเด้อค่ะ เฮ็ดพอเอาจอนี่ล่ะ เฮ็ดพอได้กินสองคน กินพออิ่ม เฮ็ดหลายก็กินบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ แซ่บไปนำกันค่ะ มากินข้าวนำกันนะจ้า ทุกคนจ้า มาจ้า มากินข้าวแซ่บๆ นำกันค่ะ เดือดจะหอมห่วยๆ นี่ค่ะ มีไต มีตับนะคะ มีกึ๋นนะคะ สดข้าวหน้ามันฮ้อนนะคะ เอาเจาะ ยามกินกะเสียบกระทะฮ้อนๆ <coughs> อากาศเย็นๆ โอ้ สดฮ้อนๆ คล่องคอเป็นตาหน่ายจ้ะ นั่นแหละค่ะ แซ่บบ่จ้า พี่น้องจ้า เอานะ ชิ้นใหญ่ๆ เป่งๆ เฮ็ดเองกินเองค่ะ เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าอะล่ะ ช่วงเข้าครัวค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า วันนี้มีแต่ตอนใหญ่ๆ แซ่บแล้วจ้า มาค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมแซ่บแล้วจ้า